มาดูอินโทรครับเพลงนี้อยู่ใน key E เริ่มต้นด้วยสาย 1 ช่องที่ 16 ครับ ดันเครื่องเสียง สายลงมาสาย 2 ช่องที่ 17 แล้วขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 16 ครับดันเครื่องเสียง ดัน 1 เสียงนี้ ความช่องที่ 14 13 ก็มา 12 ซึ่งตรงนี้ถอยมาช่องที่ ตัวโน้ตมาช่องที่ 12 นี่จะเป็นคอร์ดเนี่ย เราเป็นตัวซัดคอร์ดเป็นตัวคอร์ด D sus 4 ตรงนี้ นิ้วชี้สาย 3 ช่องที่ 2 ก็นิ้วนางสาย 2 ช่องที่ 3 นิ้วก้อยสาย 1 ช่องที่ 3 ครับไล่ขึ้นมา ไล่สาย 1 2 3 4 5 แล้วก็กลับมา E แล้วก็มาลง D ซัด ก็ถึงเข้ามา B7 นะครับ B7 นิ้วชี้สาย 4 ช่องที่ 1 นิ้วกลางสาย 5 ช่องที่ 2 นิ้วนางสาย 3 ช่องที่ 2 นิ้วก้อย